สนับสนุนโดย Gigabyte Deva Natural MSI Gaming Notebook Corsair MSI Component และ Acer
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา it-reborn เมย์ค่ะ หลายๆคนค่ะ เห็นเมย์เนี่ยรีวิวของนู่นนี่นั่นมาเยอะแล้วนะ ทั้งฮาร์ดแวร์เอ่ย gadget เอ่ยแต่ยังไม่เคยเห็นรีวิวเคสสักทีค่ะ วันนี้นี่ก็เลยประเดิมให้เลยนะคะ รีวิวเคสให้ได้ดูกันค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้นะ มีเคสมาหาเราเนี่ยหลายตัวแล้วเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเมย์ก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะในการที่จะเฮ้ยทำความเข้าใจแล้วก็จะลองดูว่าเราควรจะ present ยังไงละกันให้คนอื่นเนี่ยเข้าใจว่าเคสตัวนี้เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะคะ แล้ววันนี้ค่ะ ตัวที่เมย์จะรีวิวให้ได้ดูกันมาจากทางค่าย Sharkoon นะคะ หลายๆคนเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องเคสน่าจะรู้จักค่ายนี้ดีอยู่แล้ว เพราะว่าเขาเด่นในเรื่องของวัสดุนะคะ ที่ใช้คุณภาพเนี่ยค่อนข้างดีเลย มาตรฐานยุโรปค่ะ แล้วก็ดีไซน์เนี่ยสวยงามด้วยนะคะอ่ะวันนี้ค่ะเป็นตัวที่เพิ่งเปิดตัวไปนะคะ กับชื่อรุ่นว่า M25-W ATX PC Case ค่ะนี่ตัวกล่องนะคะก็มาแบบใหญ่โตอลังการมาเลยโทนสีขาวดำแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง ก็ดีไซน์มาเหมือนกันค่ะอ่ะไม่ว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูข้างในกันเลยค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาของเจ้าเคสรุ่นนี้ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย M25-W ของเขาเนี่ยจะมีมาให้เลือก 2 สีนะคะ สีแรกก็คือสีดำที่เราได้มาในวันนี้เนี่ยแหละ ส่วนอีกสีหนึ่งค่ะก็จะเป็นแบบสีขาวนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบแต่งคอมโทนสีแบบไหนเนี่ยสามารถเลือกได้ตามสไตล์ของคุณเลยค่ะ ดีไซน์ของมันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีไหนเนี่ยก็จะมาแบบเดียวกันค่ะ ก็คือจะมาในโทนเรียบๆนะคะ ฝาด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นอะคริลิกใสแบบนี้ค่ะทำให้เราสามารถมองเห็น system ข้างในได้นะ อันนี้เขาก็จะมีการ wrap พลาสติกมาให้ด้วยเพื่อป้องกันรอยขีดข่วนค่ะ เอาไว้ใครซื้อไปใช้งานนะ คุณก็ค่อยแกะออกแล้วกัน แต่วันนี้เนี่ยเมย์ขอปิดไว้ก่อนค่ะ จะได้ไม่เป็นรอยนะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนี่จะเป็นแบบทึบแบบนี้ค่ะ ซึ่งวัสดุที่เขาใช้เนี่ยจะเป็นเหล็ก SECC ซึ่งเจ้าเหล็ก SECC อันนี้ค่ะ อีกชื่อหนึ่งนะคะ เราอาจจะเรียกมันว่าเป็นเหล็กชุบซิงค์ซึ่งข้อดีของมันเนี่ยก็คือจะทนทานมากกว่านะคะ ทนต่อการสึกหรอการกัดกร่อนมากกว่า แล้วก็ที่สำคัญค่ะ มันจะทำให้การยึดเกาะของสีเนี่ยแน่นมากๆนะ เพราะฉะนั้นหลักในการเลือกเคสเมย์บอกเลย ถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้ว่าเฮ้ยเคสที่เรากำลังจะซื้อเนี่ยมันเป็นเหล็ก SECC จริงหรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่สังกะสีแล้วชุบสีมาธรรมดา เล็บแล้วเนี่ยแหละ ลองจิกเลย แล้วขูดเลยนะ ถ้าสีร่อนเมื่อไหร่แสดงว่านั้นเป็นสังกะสีค่ะ แต่ของ Sharkoon นะคะ ก็มาตรฐานยุโรปสบายๆค่ะอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าของตัวเคสกัน ดีไซน์ด้านหน้าของเขาค่ะ ก็ยังมาในธีมเรียบหรูอยู่นะคะ ซึ่งสองฝั่งของตัวเคสเนี่ยจะเป็นเหล็กตะข่ายแบบนี้ค่ะ จะช่วยในเรื่องของระบบ Airflow นะคะ ตรงกลางเขาใช้เป็นพลาสติกสีดำค่ะ ด้านล่างก็จะมีโลโก้ Sharkoon อยู่ ถัดมาด้านบนค่ะ เขาก็มีพอร์ตเชื่อมต่อแล้วก็ปุ่มต่างๆมาให้เราใช้งานนะคะ ปุ่มแรกสุดเลยจะเป็นปุ่มรีเซ็ตค่ะ อันนี้เนี่ยเราก็แค่หาอะไรเนี่ยจิ้มมันลงไปนะ อย่างของเมย์ค่ะ ใช้เป็นปากกาแบบนี้ก็ได้ จิ้มเข้าไปแบบนี้ค่ะ คือที่เขาออกแบบมาแบบนี้นะคะ เพื่อป้องกันเวลาที่เราเนี่ยอาจจะเอามือไปโดนค่ะ ถัดมานะคะ เขาก็มีเป็นตัว Audio Jack มาให้ 2 พอร์ตค่ะ อันนี้จะสำหรับหูฟังแล้วก็ไมโครโฟนนะคะ คือเคสโดยทั่วๆไปเนี่ยเขาก็จะมีมาให้แค่พอร์ตอันนี้นั่นแหละ แต่ว่าเจ้าเคสตัวนี้ค่ะ มันมีซอฟต์แวร์สำหรับการปรับแต่งเสียงมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งซอฟต์แวร์ของเขาค่ะก็มีชื่อว่า 7.1 Sound Extension Setup นะคะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้าไปดาวน์โหลดที่เว็บไซต์ของ Sharkoon ได้เลย อันนี้ค่ะเราจะสามารถจำลองเสียงแบบ 7.1 ได้นะ ก็คือใครค่ะที่ว่าใช้หูฟังอยู่เป็นแบบ 7.1 อยู่แล้วเนี่ยสามารถเข้าไปปรับแต่งเสียงได้เลย แล้วก็ปรับแต่งไมโครโฟนอะไรต่างๆ ได้สะดวกมากๆค่ะ ถัดมานะคะอีก 2 พอร์ตจะเป็น USB 3.0 ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะจะเป็นปุ่ม power แล้วก็ตรงนี้จะเป็นไฟ LED แสดงสถานะค่ะ ถัดลงมาค่ะ เขาก็มีไดเบขนาด 5.25 นิ้วมาให้อีก 2 ช่องนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเพื่อนๆจะใส่เป็นตัว DVD ROM ก็ได้ หรือว่าจะใส่เป็นตัว OC panel ก็ได้ค่ะ หรืออย่างบางคนนะคะ ก็จะใช้เป็นตัวควบคุมพัดลมต่างๆค่ะ ซึ่งส่วนมากเนี่ยก็จะกิน 2 ดินพอดีเลย และตัวฝา cover ด้านหน้าค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะถอดออกแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วมันก็จะไม่มีสายไฟเนี่ยระเกะระกะอยู่ด้วย เพราะว่าพอเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยมันจะติดอยู่ที่ตัวเคสค่ะ ตรงนี้ค่ะเขาก็มี dust filter หรือว่าตัวกันฝุ่นมาให้อีกหนึ่งอันนะคะ สามารถถอดออกไปล้างได้ง่าย ๆ แบบนี้ด้วย แล้วก็มีการติดตั้งพัดลมมาให้แล้วค่ะ 2 ตัวนะคะ ขนาดของพัดลมเนี่ยจะอยู่ที่ 120มิลลิเมตรค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพื้นที่ตรงบริเวณนี้นะ เราสามารถใส่พัดลมได้เนี่ยสูงสุดถึง 140มิลลิเมตรเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถติดตั้งชุดน้ำได้นะคะ ที่เป็นแบบหม้อน้ำ2ตอน ทั้งขนาด 240มิลลิเมตรแล้วก็ 280มิลลิเมตรค่ะตะกี้เนี่ยตอนที่เมย์ถอดฝาหน้าออกค่ะ เมย์เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะสงสัยกันว่าเฮ้ยมันถอดง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ จริงๆแล้วค่ะ มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะ คือเราต้องเอาฝาข้างทั้งสองข้างเลยนะ ออกไปก่อนค่ะ แล้วก็นี่เลย บีบตัวนี้นะคะ บีบให้หมดทุกอันเลยแล้วก็ค่อยๆ ดึงมันออกมาค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วนะเมย์ว่าถ้าเขาจะดีไซน์ออกมาให้มันสามารถถอดออกมาโดยที่ไม่มีสายระเกะระกะได้แล้วนะ คุณแค่ทำให้มันเป็นแบบเหมือนล็อกข้างบนล็อกข้างล่างอ่ะกดพร้อมกันแล้วดึงออกได้เลยอย่างเงี้ยโอ้โหเมย์ว่าสุดยอดเลย ก็รอดูนะคะเผื่อว่าเขาจะมีเวอร์ชัน2 ออกมาอ่ะทีนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ด้านข้างกันบ้าง ดีไซน์ด้านข้างฝั่งนี้ค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าเขาใช้เป็นตัวอะคริลิกค่ะทำให้เรามองเห็น system ข้างในนะคะ ซึ่งความหนาของอะคริลิกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 5มิลลิเมตรค่ะ ส่วนสีของมันนะคะ เดี๋ยวเมย์ลองลอกให้ดูนิดนึง นี่ก็จะเป็นสีชาแบบนี้ค่ะ หลายๆคนสงสัยค่ะว่าเฮ้ยพี่แล้วมันชายังไง ก็ Sharkoon ไงคะ เฮ้ยมุกแบบนี้ไม่น่า แล้วตัวฝาข้างอันนี้ค่ะ เราก็สามารถถอดออกได้นะ อันนี้เนี่ยจะถอดง่ายหน่อยเพราะว่าตัวน็อตค่ะมันจะเป็นตุ่มออกมาแบบนี้นะ ซึ่งอันนี้นะคะเราสามารถใช้มือหมุนได้เลย ไม่ต้องใช้ไขควงค่ะ แล้วเขาก็มีมาให้ 2 ตัวนะคะ ก็ทำเหมือนกันทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างค่ะ แล้วเราก็สามารถถอดออกมาได้แบบนี้ค่ะ นี่ ส่วนด้านข้างฝั่งนี้ค่ะ ก็สามารถถอดออกได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ให้มาเป็นน็อตหัวตุ่มเหมือนกันเลย 2 ตัว ก็ขันออกค่ะ แล้วเราก็จะสามารถ ดึงมันออกมาได้แบบนี้ นี่ ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าข้างในเนี่ยมันสามารถติดตั้งอะไรเข้าไปได้บ้างค่ะ แต่ก่อนจะเข้าไปดูนะคะ ขอเมย์พูดถึง dimension มันสักนิดนึงค่ะ ความยาวของมันค่ะ ตั้งแต่หัวจนถึงท้ายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 43.5 เซนติเมตร แล้วความกว้างค่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 20.6 เซนติเมตร และสุดท้ายค่ะ ความสูงตั้งแต่พื้นไปจนถึงด้านบนสุดของเคสนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 46.2 เซนติเมตร ตะกี้ลืมไปนิดนึงค่ะ เรื่องของดีไซน์ด้านบนนะคะ ซึ่งดีไซน์ด้านบนของเขาเนี่ยก็จะมาเป็นแบบนี้เลย มี dust filter มาให้ค่ะ ซึ่งจะเป็นตัวแม่เหล็กนะคะ เราสามารถที่จะถอดออกไปทำความสะอาดได้ง่าย ๆ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ข้างในนะคะเขาใช้เป็นตะแกรงรังผึ้งค่ะ เพื่อช่วยในเรื่องของระบบ Airflow นั่นเองนะคะ แล้วตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะติดตั้งพัดลมขนาด 120มิลลิเมตร3ตัวก็ได้ หรือว่าจะเป็นขนาด 140มิลลิเมตร2ตัวก็ได้ด้วยเหมือนกันค่ะ ส่วนพื้นที่ภายในตัวเคสค่ะ เขาก็แบ่งออกมาเป็นโซนๆเลยนะ เดี๋ยวขอเริ่มที่โซนนี้ก่อน โซนนี้เนี่ยก็จะเป็นโซนสำหรับการติดตั้งตัวเมนบอร์ดค่ะ รวมไปถึงชุดระบายความร้อน CPU แล้วก็การ์ดจอด้วยนะคะ ซึ่งขนาดของเมนบอร์ดที่เราสามารถใส่ได้เนี่ยก็จะได้ตั้งแต่ตัว Mini ITX Micro ATX แล้วก็ ATX เลยนี่ไซส์ใหญ่สุดนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเมย์จะลองติดตั้งให้ดู เป็นตัวเมนบอร์ดไซส์ ATX เลยเนี่ยแหละ นี่ ก็พอใส่เข้าไปค่ะ ก็จะแบบนี้ สำหรับการติดตั้ง heatsink ของ CPU ค่ะ ถ้าใครที่จะติดตั้งเป็น sink ลมนะคะ ให้เผื่อไว้นิดนึงค่ะ ว่าความสูงของมันเนี่ยไม่ควรเกิน 15 เซนติเมตรนะคะ เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะมาชนตรงบริเวณฝาข้างค่ะ อย่างรุ่นที่เมย์ลองติดตั้งวันนี้เนี่ยเป็นตัว T4 นะคะ ก็คือเรียกได้ว่าพอดีเลยแหละ เหลือพื้นที่ตรงบริเวณนี้นะคะ ให้อากาศมันถ่ายเทได้นิดนึง และสำหรับใครค่ะที่ชอบเปลี่ยนชุดระบายความร้อนนะคะ อยากจะเปลี่ยนเป็นชุดนั้นชุดนี้ นี่เลย พื้นที่ด้านหลังค่ะเขาก็เจาะช่องเอาไว้เนี่ยใหญ่พอสมควรเลยนะ เรียกได้ว่าครอบคลุมทั้งซ็อกเก็ตเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องการตกแต่งหรือว่าการปรับเปลี่ยนเนี่ยทำได้ง่ายๆแน่นอนนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการ์ดจอกันบ้าง สำหรับพื้นที่ในการติดตั้งการ์ดจอค่ะ วัดขนาดตั้งแต่ท้ายเคสมาจนถึงบริเวณช่องนี้นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 34 เซนติเมตรค่ะ อย่างวันนี้เนี่ยที่เมย์จะลองติดตั้งให้ได้ดูกันจะเป็นตัว 980 Ti นะ ความยาวมันจะอยู่ที่ประมาณ 30 เซนนี่ลองวางลงไปแบบนี้ เหลือๆนะ หรือถ้าใครค่ะที่จะติดตั้งการ์ดจอที่ยาวกว่านี้ เคสตัวนี้เนี่ยเขาเคลมมาว่ามันได้สูงสุดถึง 40 เซนติเมตรเลยนะคะ แต่ว่าแนะนำนิดนึง ถ้าคุณจะติดยาวขนาดนั้นนะ พัดลม 2 ตัวนี้ต้องถอดออกเลย เพราะว่ามันจะชนแน่นอนค่ะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเมย์ลองติดตั้งการ์ดจอให้ดูกัน ซึ่งการติดตั้งการ์ดจอค่ะ คุณจะต้องมาเปิดตรงนี้ออกก่อนนะคะ ซึ่งวิธีการเนี่ยก็เหมือนเดิมค่ะ แค่ขันน็อตมันออกมานะคะ อันนี้เนี่ยคุณไม่ต้องถอดหมดนะ แค่คลายเพื่อให้ตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะขยับได้เท่านั้นเองค่ะ นี่แบบนี้นะคะ แล้วคุณก็มาคลายน็อต2ตัวนี้ออกค่ะ นี่ ซึ่งตัว expansion slot ของเขานะคะ เขาใส่มาให้ทั้งหมดเนี่ย 7 สล็อตเลย แล้วก็ติดตั้งการ์ดจอเข้าไปแบบนี้ค่ะ นี่ อย่างวันนี้เนี่ยมันจะติดตั้งเป็นตัวสล็อตบนสุดนะคะ กดเข้าไป แล้วก็ขันน็อตที่เราถอดมาเมื่อสักครู่นะคะ กลับเข้าไปใหม่ค่ะ จากนั้นก็เลื่อนฝาตัวนี้เข้าไปค่ะ นี่ แล้วก็ขันน็อตให้แน่น เรียบร้อย ส่วนพื้นที่ในการติดตั้ง power supply ค่ะ ก็จะอยู่ตรงบริเวณด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ ซึ่งเขามีการเจาะเป็นตะแกรงรังผึ้งเอาไว้ให้ด้วย เพื่อช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนค่ะ แล้วก็มี dust filter เนี่ยปิดทับอยู่ข้างนอกอีกทีนึงนะคะ อันนี้เพื่อนๆสามารถถอดออกไปล้างได้ง่ายๆเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเขาใช้เป็นตัวแม่เหล็กแบบเดียวกับที่อยู่ด้านบนของตัวเคสเลย แล้วก็โซนในการติดตั้ง power supply เนี่ยจะแยกออกมาเป็นต่างหากเลยนะ ตีเป็นกล่องเหล็กขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ เพื่อป้องกันให้ความร้อนจากตัว power เนี่ยมันขึ้นมาสะสมอยู่ในเคสนะ อันนี้เนี่ยนัก mod เขาจะรู้กันดีเลยว่าแค่คุณตีกล่องเหล็กแค่นี้นะ คุณจะต้องเสียเงินอย่างน้อย 1,000 ถึง 2,000 บาทเลย แต่ว่าอันนี้ค่ะ Sharkoon เขาทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ตรงบริเวณนี้ค่ะ มีโลโก้ Sharkoon อยู่ด้วย ส่วนเรื่องของการติดตั้ง นี่เราจะติดตั้ง power supply เข้าไปผ่านทางช่องด้านข้างตรงนี้ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเมย์ลองใส่เข้าไปให้ดูนะคะ เราก็จะค่อยๆใส่ power เข้าไปแบบนี้ค่ะ นี่ แล้วก็ค่อยๆปรับให้มันพอดีนะคะ ซึ่งพอเราใส่เข้าไปแล้วค่ะ อย่างอันนี้เนี่ยพื้นที่มันจะเหลืออยู่ประมาณนี้นะคะ ก็คือขนาดของ power supply ที่รองรับเนี่ยได้สูงสุดจะยาวอยู่ที่ 20.5 เซนติเมตรค่ะ แต่ถ้าใครนะโอ้โห power ยาวเวอร์ยาวอลังการยาวกว่านั้นอีก คุณต้องถอดไดเบย์2ตัวนี้ออกค่ะ และส่วนบริเวณนี้ค่ะ เป็นพื้นที่ในการติดตั้งฮาร์ดดิสก์นะคะ ซึ่งเราสามารถติดตั้งฮาร์ดดิสก์ได้เนี่ย2ลูก แล้ววิธีการติดตั้งเนี่ยก็ง่ายๆเลยค่ะ แค่นี้ ซึ่งตรงบริเวณนี้ค่ะ มันจะมีเขี้ยวของมันอยู่นะคะ 4 ตำแหน่งเลย แล้วมันก็จะตรงกับตัวฮาร์ดดิสก์พอดีค่ะ เวลาวางก็แค่เล็งให้ตรงนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปค่ะ ให้ดังตึ๊ก ทั้ง 2 ตัวเลยค่ะ และเราก็ยังสามารถติดตั้ง SSD ได้อีก 2 ลูกตรงบริเวณนี้ค่ะ ซึ่งการติดตั้งก็ง่ายๆนะคะ แค่วางมันเข้าไปแบบนี้ค่ะ หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆอาจจะถอดตัวอันนี้ออกมาก่อนนะคะ เพื่อจะมาขันน็อตข้างนอกก็ได้ด้วยเหมือนกันค่ะ ซึ่งที่เมย์ติดตั้งแบบนี้เนี่ยเพื่อที่จะบอกว่าจริงๆแล้วค่ะตัว SSD เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ต้องคำนึงถึงเรื่องของการสั่นสะเทือนเหมือนกับอย่างฮาร์ดดิสก์นะ เพราะว่านั้นเนี่ยถ้าเรายึดไม่ครบ 4 ตัว มันก็จะทำให้ sector เนี่ยมันมีปัญหาหรือว่ามันสั่นสะเทือนจนเสียหายได้ค่ะ อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วแค่ยึดให้มันอยู่ก็พอ แต่สำหรับใครค่ะที่อยากจะติดตั้ง SSD ภายในเคสนะคะ ก็สามารถทำได้ด้วยเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะต้องกลับพอร์ตเชื่อมต่อให้มันนิดนึงนะ คือตอนแรกเนี่ยเราจะติดตั้งไว้แบบนี้ ก็คือให้หันพอร์ตเชื่อมต่อไปไว้ด้านในแทนค่ะ แล้วก็วางมันลงไปแบบนี้นะคะ ให้มันลงล็อก แล้วก็ขันน็อตค่ะ มาถึงโซนสุดท้ายแล้วค่ะ ก็คือโซนของการติดตั้ง radiator นั่นเองนะคะ ตรงบริเวณนี้เลย ซึ่งการติดตั้งตัว radiator ค่ะ เพื่อนๆต้องติดตั้งมันก่อนอย่างอื่นเลยนะ เพราะว่าถ้าติดตั้งการ์ดจอเข้าไปก่อนปุ๊บนะ จบแล้ว ทีนี้ค่ะ ขนาดของมันถ้าเพื่อนๆติดตั้ง 240 มิลลิเมตรเนี่ย พอดีเลยนะตรงนี้เนี่ย แต่ถ้าติดตั้งขนาด 280 มิลลิเมตรเมื่อไหร่ค่ะ จะต้องถอดตัวนี้ออก ก็ดึงมันออกมาค่ะ พอดึงออกมาปุ๊บ พื้นที่ตรงบริเวณนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นแล้วค่ะ แล้วเราก็จะสามารถติดตั้ง radiator ขนาด 280 มิลลิเมตรเข้าไปได้และ ทีนี้สังเกตตรงนี้กันนิดนึง เราสามารถติดตั้ง SSD ขนาด 2.5 นิ้วบนนี้ได้อีก 2 ตัวนะคะ รวมกับตัวนี้อีกเป็น 4 แล้วก็ด้านหลังอีก 2 เป็นทั้งหมด 6 ค่ะ นั่นหมายถึงว่าเคสตัวนี้เนี่ยสามารถติดตั้งฮาร์ดดิสก์ได้ 2 ลูก แล้วก็ SSD อีก 6 ลูกเลย ทีนี้ค่ะ สายที่เขามีมาให้เนี่ยก็มีพอร์ตเชื่อมต่อมาให้เยอะแยะเลยนะ เดี๋ยวเมย์ขอเริ่มที่สายแรกก่อนเลย ปลั๊กไฟเลี้ยงสำหรับพัดลมที่เขามีมาให้ 2 ตัวที่ด้านหน้าเคสค่ะ นี่ก็มีมาให้ 2 สายแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเราสามารถเลือกได้ค่ะ ว่าจะต่อเข้ากับตัว power supply โดยตรงนะคะ ผ่านทางหัว Molex 4 pin ตัวนี้ หรือว่าจะต่อลงบนเมนบอร์ดค่ะ ส่วนสายนี้ค่ะ ก็เป็นปลั๊กไฟเลี้ยงของพัดลมที่อยู่ด้านหลังเคสนะคะ ตัวพัดลมเนี่ยขนาด 120 มิลลิเมตรเหมือนกับด้านหน้าเลย แต่ว่าจะมีไฟค่ะ แล้วสายนะคะ เราก็สามารถเลือกได้ด้วยเหมือนกันว่าจะเสียบเข้าที่ power supply หรือว่าเสียบลงบนตัวเมนบอร์ดค่ะ และต่อมาค่ะ ก็จะเป็นเซตของสายจ้ำลงบนเมนบอร์ดนะคะ ก็จะมีทั้งตัว power switch reset switch hard disk LED แล้วก็ power LED ค่ะ สายต่อมาค่ะ เป็นสาย audio นะคะ ซึ่งเขามีมาให้เนี่ย2หัวเลย ก็คือถ้าเพื่อนๆเนี่ยจะใช้งานในระบบ 7.1 ค่ะ ให้เสียบสายสีเหลืองตัวนี้นะคะ ลงไปบนพอร์ต USB บนเมนบอร์ดค่ะ แต่ถ้าจะใช้เป็น HD Audio นะคะ ก็ให้เสียบตัวนี้ลงไปบน Jumper Audio บนเมนบอร์ดค่ะคำเตือนเลยนะ ห้ามเสียบพร้อมกัน 2 พอร์ตเด็ดขาดค่ะ และสุดท้ายค่ะ เป็นสาย USB สำหรับต่อลงไปบนเมนบอร์ดค่ะ ก็คือหัวนี้หัวเดียวเนี่ยจะได้ USB 3.0 2 หัว และสำหรับอุปกรณ์ bundle ที่เขามีมาให้ค่ะ เซตแรกก็จะเป็นนี่เลย User Manual แล้วก็วิธีการติดตั้งระบบเสียงค่ะ Cable Tie แบบตีนตุ๊กแกมีมาให้ 2 เส้นค่ะ ชุดสกรูมีมาให้ 1 ชุด น็อตหมุนสำหรับจับหกเหลี่ยมมีมาให้ 1 ชิ้น ฝาปิด expansion slot มีมาให้ 1 ชิ้น และสุดท้ายค่ะ เป็นตัวแปลงสำหรับคนที่ติดตั้ง drive bay ค่ะ มาสรุปกันสักนิดนึงค่ะ กับเจ้า Sharkoon M25-W ตัวนี้นะคะ เอาข้อดีของเขาก่อนเลย ข้อดีของมันก็คือมันเป็นเคสไซส์ mid tower ค่ะ ที่เราสามารถใส่การ์ดจอตัวใหญ่ได้นะ แล้วก็ยังสามารถใส่ชุดน้ำที่มีขนาด 280 มิลลิเมตรได้ด้วยค่ะ แล้วเขาก็มีการออกแบบนะคะ ให้เราสามารถใส่ SSD ได้มากถึง 6 ลูก แล้วก็ฮาร์ดดิสก์ได้อีก 2 ลูกค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องของ storage เราสามารถจัดเต็มให้กับ system เราได้เลยนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นความฉลาดในการออกแบบของเขาค่ะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ power supply นี่แหละ ที่มันมีการแยกลงมาไว้ข้างล่างแบบนี้นะคะ แล้วก็มีกล่องครอบอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นค่ะ ความร้อนจากตัว power supply เนี่ยมันจะไม่มารบกวน system ของเราแน่นอนนะคะ ก็จะทำให้ system ของเราเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพตลอดเวลาค่ะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องของการเก็บสายนี่แหละ คือเขามีช่องในการเก็บสายมาค่อนข้างจะดีนะคะ เพราะฉะนั้นพอเพื่อนๆมองเข้ามาเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นสายละเกะละกะเลยละค่ะ ทีนี้ส่วนข้อเสียของเขาก็มีอยู่แค่นิดเดียวจริงๆ ก็คือตัวฝา cover ด้านหน้าที่เมย์บอกไปเนี่ยแหละค่ะ ถ้าสามารถทำให้มันถอดได้ง่ายๆนะ มันจะ perfect มากๆเลย คืออย่างตอนนี้เนี่ยไม่ต้องถอดฝาด้านข้างออกมาก่อน เพื่อจะถอดตัวด้านหน้า และอย่างตัวไดเบ 5.25 นิ้วนะ ถ้าเราจะถอดหรือว่าเราจะปรับเปลี่ยนอะไรมันเนี่ย ต้องถอดฝาด้านข้างด้วย แล้วก็ต้องถอดด้านหน้าอีก เพราะว่ามีน็อตเนี่ยค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยละค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าสามารถทำออกมาเป็นสลักหรือเป็นอะไรได้เนี่ยเมย์ว่า น่าโดนมากๆค่ะอ่ะทีนี้เรื่องของราคาค่าตัวของเขานะคะ ถ้าเป็นตัวสีดำหรือว่าตัวที่อยู่กับเราในวันนี้เลยเนี่ยจะอยู่ที่ 1,880 บาทค่ะ แต่ถ้าเป็นตัวสีขาวจะเพิ่มขึ้นมาอีก100นะคะ จะเป็น 1,980 บาทค่ะ ใครที่กำลังมองหาเคสในสไตล์แบบเรียบหรูดูดีสามารถเอาไป mod ต่อได้นะ ตัวนี้น่าสนใจมากๆค่ะเมย์บอกพิกัดให้เลยนะ ร้าน YC Service มีขายค่ะ ใครที่สนใจก็ลองไปหาซื้อกันดูนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเมย์ก็ต้องขอขอบคุณ Sharkoon ที่ส่งเคสตัวนี้มาให้เรารีวิวค่ะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกๆท่านด้วยนะคะ เทปหน้าค่ะเมย์จะมีอะไรดีๆมาให้ชมกัน ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ